สวัสดีครับคุณผู้ชม ตอนก่อนๆได้คุยเรื่องการ run-in สำหรับรถใหม่ ตอนนี้มาแนะนำรถป้ายแดงแรงจริงๆ สักคันกันครับ นี่คือ ISUZU X Series Highlander Pickup Style Sport ปราดเปรียวเฟี้ยวสำหรับชีวิตในเมือง ใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย ยกสูงเพื่อสมรรถนะในการลุย มี 2 สีให้เลือกครับ คือดำประกายแบบ Bavarian Black Mica และขาวมุกเหลือบแสง Everest White Pearl กระจังหน้าเข้มจัดตัดแดง แต่งด้วยแถบสติกเกอร์คู่ เติมด้วยสเกิร์ตหน้าหลัง กระจกมองข้างมือจับและกันชนท้ายสีเดียวกับตัวรถ มีทั้งแบบ 2 ประตู 4 ประตูในเกียร์ธรรมดา และ 4 ประตูสำหรับเกียร์อัตโนมัติ เป็นเกียร์ 6 สปีดทั้ง 2 ประเภท เปี่ยมสมรรถนะพร้อมด้วยเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็น Revtronic กับ Sequential Paddle Shift หรือ Genius Sport Shift การตกแต่งภายในก็พรั่งพร้อมสะดวกสบายและไฮเทค ตอนหน้ามาชมกัน สวัสดีครับ